ค่ะมาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวยนะคะ สูตรคือร้อยบนบวก สอง สอง คือค่าคงที่นะคะ เล่น สอง ตัวล่าง ข้อจำกัดของ สอง ตัวล่างก็คือถ้าเลขออกเบิ้ลก็คือจะหลุดนะคะ ถ้าเราไม่กดกันเบิ้ลซึ่งมีอยู่ สอง รอบเนาะ สูตรนี้เข้ายาวๆตั้งแต่รอบที่ ห้าสิบสาม จนถึงรอบที่ หกสิบ นะคะ แอดก็มาลงเป็นแนวทางเนาะใครสนใจโปรแกรมก็เข้าไป ที่ไลน์ได้เลยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ สาม รอบนี้เราเช็คสูตรหลังจากนั้นเราค่อยลงทุนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะแอดจะพูดประจำเลยนะคะแต่ความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วยเนาะ ก็ใครอยากได้ตัวช่วยก็ กดใต้ลิงก์นี้เลยนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะเอารอบที่ เข้ายาวๆและใกล้จะเปลี่ยนสูตรแล้วนะคะก็ยี่กี้เขาจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆเนาะก็ เอารอบที่ หกสิบ เลยก็แล้วกันนะคะจะได้ให้สมาชิกได้ไปลงทุนแต่ว่าก็เข้ายาวๆแล้วนะถ้าลงทุนได้ก็เบาได้เบานะคะรอบที่ หกสิบเอารอบที่ ห้าสิบเก้า มาคำนวณร้อยบนนะคะก็คือศูนย์บวกสองคือค่าคงที่ศูนย์บวกสองได้สองนับเพิ่มให้ได้ แปดตัวนะคะจับวินแปดตัวนะคะโปรแกรมจะจับวินให้เลยแต่เป็นรอบต่อรอบนะคะแต่ใครอยากจับวินเป็นไปดูใน YouTube ย้อนหลังของแอดนะคะก็จะสอนแบบอธิบายแบบละเอียดเลยรอบที่ หกสิบ ออก แปด แปด ศูนย์ เก้า สาม นะคะเราคำนวณได้ สาม เก้า ต้องกดแบบกลับนะคะตรง ยี่สิบแปด ตัวกลับอีก ยี่สิบแปด รวมเป็น ห้าสิบหก ตัวนะคะ ก็รอบที่ต่อไปรอบที่ หกสิบเอ็ดรอบที่ หกสิบ มาคำนวณร้อยบนก็คือแปดบวกค่าคงที่คือสอง แปดบวกสองได้สิบนะคะเอาแค่หลักหน่วยก็คือศูนย์มานะเพิ่มไม่ได้แปดตัวจับวินแปดตัวโปรแกรมจับวินให้แล้วนะคะใครสนใจโปรแกรมตัวช่วยก็ทักไลน์ได้เลยนะคะเดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ